สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเคสคอมพิวเตอร์มานำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับขอนำเสนอเคส HP DC 7700 นะครับผม ตัวนี้ CPU จะเป็น Pentium D 925 4 Meg ตัวนี้ CPU ค่อนข้างแรงนะครับ RAM 1 GB Hard Disk 80 เป็น Hard Disk SATA การ์ดจอ On Board 256 Meg Intel X 3000 ครับ ตัวนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าปุ่ม power อยู่ด้านหน้า และจะประกอบด้วยปุ่ม hard disk ไฟ hard disk และไฟ status นะครับผม ด้านหน้าจะมี CD-ROM นะครับผม และช่องเสียบหูฟังและไมโครโฟนตามด้วย USB หน้า 2 ส่วน USB ด้านหลังมีทั้งหมด 6 ช่องด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เป็นช่องระบายความร้อนนะครับ ซึ่งระบายความร้อนได้ดี และจะมีลำโพงอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ เครื่องนี้จะมีจุดเด่นก็คือว่ามีลำโพงในตัวนะครับ ดีไซน์ที่ออกแบบมาเล็กกระทัดรัดนะครับ จะเล็กกว่าเคสคอมพิวเตอร์ปกตินะครับ ประมาณ 50% ลง Windows XP ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเสียงจากเครื่องโดยตรงเลยนะครับ สังเกตว่าดังมากๆเลยครับ ตัวเครื่องนะครับก็มีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผม แต่ว่าประสิทธิภาพการใช้งานนั้นสุดยอดเลยครับผม ใช้งานได้ปกติ การทำงานรวดเร็วนะครับผม ไม่ต้อง
ภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่
รอ ช้าใด ๆ นะครับผม
หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป
ตัวนี้นะครับจะมี license Windows แท้ด้วยนะครับ
ที่เลือกมาจังหวัดนี้ก็เห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจาก